เทพธิดาดอยออกฉายเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม นะครับตอนนั้นผมยังเรียนชั้นมศห้าอยู่ที่ โรงเรียนจังหวัดสุรินทร์นะครับไม่มีโอกาสดูหนังเรื่องนี้หรอกครับ ก็มีแต่เพื่อนนะครับที่ไปดูนะครับ พอเพื่อนออกมาจากโรงหนังนะครับผมก็ถามว่า พอถามถึงหนังเรื่องเทพธิดาดอยนะครับว่าจำอะไรที่จำได้บ้างนะครับ เพื่อนก็บอกว่าจำได้แต่เพลงนะครับเพลงเทพธิดาดอยซึ่งขับร้องโดยแพทย์หญิงพันธิวาสินรัชตานันท์นะครับ ซึ่งสมัยนั้นผมก็เห็นด้วยนะครับเพราะว่าเพลงเทพธิดาดอยเป็นเพลงซึ่ง นิยมร้องนะครับแล้วก็ เปิดทีไรก็ ฟังแล้วมันชื่นหัวใจนะครับ แต่พอมีโอกาสได้เจอกากฟิล์มหนังเรื่องเทพธิดาดอยนะครับซึ่งเหลือมาหกม้วนนะครับแต่ว่า สภาพเสียหายนะครับฟิล์มมีรอยเสียหายเยอะนะครับตัดต่อมาเหลือแค่ประมาณชั่วโมงนิดเดียวนะครับ ได้ดูหนังเรื่องนี้จึงรู้ว่าหนังเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับยาสั่งนะครับแล้วก็การตาม ไปหาคนที่เป็นต้นตำรับยาสั่งเพื่อเอายาแก้นะครับ ฉากแบบนี้ก็น่าตื่นเต้นนะครับฉากใช้ผีเสื้อนะครับซึ่งอยู่ในถ้ำนะครับ ก็มีทั้งพระเอกไทย พระเอกจีนจีนไต้หวันนะครับแล้วก็นางเอกไทยนางเอกจีนไต้หวันร่วมกันแสดงนะครับฝ่ายไทยก็จะเป็นคุณไกรสรแสงอนันต์นะครับแล้วก็คุณ เนาวรัตน์ยุกตนันท์นะครับ ก็ แหมดูแล้วก็น่าจะจำนะครับแต่ผมมีโอกาสดูจริงๆตอนที่ได้กากฟิล์มมาแล้วฉายแล้วก็ทำไฟล์ภาพดิจิตอลเก็บไว้นะครับ ก็ทำให้รู้นะครับว่าทำไมเมื่อ สี่สิบสอง ปีที่แล้วนะครับคือปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม คนที่ไปดูหนังเรื่องนี้แล้วจำเพลงอย่างเดียวออกมาจริงๆครับ และมีข้อน่าสังเกตอีกนะครับเรื่องนี้ผู้ที่ให้เสียงพากย์คุณ ไกรสรแสงอนันต์นะครับก็คือคุณนพพลโกมารชุนนะครับส่วนผู้ที่พากย์เสียงคุณเนาวรัตน์ ยุกตะนันท์ก็คือพระจุนะครับจุรีโอสิรินะครับ สองคนแม่ลูกเหรอครับพากย์นะครับลองมาฟังเสียงดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรครับ
อืม อืม
เธอไปรอฉันที่ปากถ้ำดีกว่า
อืม
ร้องเสียงดังอย่างเงี้ย
อืม
ผียังถูกปลุกให้ตื่นขึ้นมาเลย
อืมอืม เอาละต่อไปนี้ฉันจะไม่ร้องแล้วให้ฉันเข้าไปด้วยคนนะ อย่าทิ้งฉันไว้คนเดียวเลยฉันกลัวกลัวจริงๆอ่ะ
อย่าว่าแต่เธอเลย ฉันเองยังเสียวๆอยู่เหมือนกัน อ้าวมาด้วยกันก็ต้องไปด้วยกัน ไป
และนี่ก็คือภาพจากฉากจำนะครับ ภาพฉากที่คุณ เนาวรัตน์ ยุกตะนันท์นะครับแต่งเป็นสาวชาวดอยนะครับแล้วก็ร้องเพลง เทพธิดาดอยครับ แต่ว่าเสียงร้องจะเป็นเสียงร้องของ แพทย์หญิงพันธิวาสินรัชตานันท์นะครับก็ ร้องเต็มเพลงแล้วครับ กากฟิล์มที่พวกเราได้มานั้น สภาพฟิล์มนี่เรียกว่าเสียหายเยอะนะครับแต่ว่าพยายามประติดประต่อเพื่อที่จะให้มี ฉากนี้เหลืออยู่นะครับเพราะว่าเป็น ไฮไลท์สำคัญของหนังเป็นฉากสำคัญของหนังนะครับ เป็นสิ่งที่คนที่ดูหนังเมื่อ สี่สิบสอง ปีที่แล้วนะครับ พูดตรงกันนะครับว่า เทพธิดาดอยนั้นมีดีที่เพลงจริงๆนะครับก็คือเพลงจากหนังที่ท่านกำลังเห็นภาพอยู่นี้แหละครับส่วนเสียงเพลงนั้นท่านต้องจินตนาการเอาเองนะครับเนื่องจากว่าเป็นทำนองเสียงเพลงมาจากต่างประเทศนะครับแล้วก็มาใส่เสียงร้องที่เป็นเนื้อไทยเข้าไปนะครับ ก็จะมีปัญหาด้านลิขสิทธิ์เพลงของต่างประเทศนะครับแต่ว่าในสมัยก่อนนั้นถือว่าเป็นความสามารถอย่างหนึ่งนะครับของคนไทยนะครับที่ เขาเรียกว่าเป็นการผสมผสานทางวัฒนธรรมนะครับ นำเพลงฝรั่งนำเพลงจีนนะครับมาใส่เนื้อไทยนะครับแล้วก็ทำให้คนไทยชอบนะครับแล้วก็มีผลต่อเนื่องไปยังคนไทยที่นิยมฟังเพลงต่างประเทศด้วยนะครับ ก็จะไปเสาะแสวงหานะครับว่า ต้นฉบับเสียงร้องที่เป็นเสียงร้องต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นเพลงจีนหรือว่าเพลงฝรั่งนั้น ชื่อว่าเพลงอะไรนะครับแล้วก็นำมาเปิดนะครับเพื่อที่จะ ให้ฟังดนตรีให้ฟังเนื้อร้องของต่างประเทศนะครับ ส่วนคนไทยก็จะฟังทั้ง ไทยแล้วก็ต่างประเทศไปเรียกว่าเป็นการ ผสมผสานทางวัฒนธรรมอย่างหนึ่งนะครับซึ่งในสมัยก่อนถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับแล้วก็เป็นเรื่องที่ ดูฟังแล้วมีความสุขนะครับแต่ว่าในปัจจุบันนี้จะเป็นปัญหาด้านลิขสิทธิ์ทั้งหมดนะครับวันนี้เพลงเทพธิดาดอย ก็เลยต้องไม่ต้องเปิดเสียงนะครับท่านก็ลองหาฟังดูได้ใน YouTube นะครับแต่ว่าภาพแบบนี้แหละครับก็ต้องดูจากช่องเราช่องนี้แหละครับ ชุมทางหนังไทย